ครับพี่น้องเราจะใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งนะครับในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากให้พี่น้องได้เตรียมจิตใจและเปิด ใจของเรานะครับให้พระเจ้าให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้เข้ามาเป็นพระเจ้าเหนือ จิตใจของเรานะครับในค่ำคืนวันนี้ ให้คำสรรเสริญ เป็นคำที่เราได้ยกย่องและนมัสการพระองค์เพราะว่าไม่มีพระใดยิ่งใหญ่เท่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สูงสุด เหนือจักรวาลสูงสุดเหนือนามทั้งปวงคือนามองค์พระเยซูเราจึงเข้ามาสรรเสริญพระองค์เพราะไม่มีผู้ใดเปรียบเหมือนพระองค์ได้ เราเราสรรเสริญพระองค์ด้วยกันในค่ำคืนวันนี้โอ้พระเจ้าและพี่น้องพระวจนะของพระเจ้านั้นได้บอกว่าที่ใดก็ตามที่มีการยกย่องพระนามของพระองค์พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นั่นนะครับและในค่ำคืนวันนี้ เชื่อว่าให้เราเชื่อว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่ที่บ้านของเราอาเมนไหมครับพี่น้องถ้าเราอาเมนให้เรากดหัวใจมาดีไหมครับเมื่อเราเชื่อว่าเมื่อเรานมัสการองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ข้างๆเราเมื่อเรายกเสียงของเราขึ้นสรรเสริญพระองค์พระองค์สถิตอยู่ ข้างๆเรา พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากพระองค์เป็นที่กำบังของเรา พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิตและทุกๆสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคือขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์พระฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานส ญญากับพระองค์ครั้งหนึ่งพระเยซูพระผู้ช่วย พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็นที่กำบังป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิตและทุกๆสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกขนองเปล่งเสียงร้องสรรเสริญฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์เราจึงก้ มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่นบย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบพระองค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ฮาเลลูยาใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้ เรายกเสียงของเราสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรายกใจของเรานมัสการพระองค์ก้มกราบบูชาพระองค์พระเจ้าสูงสุดของเราแต่เพียงผู้เดียว พระองค์ประทับอยู่บนฟ้าสวรรค์สูงสุดและรับคำสรรเสริญจากข้าพระองค์ทั้งหลาย เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ สรรเสริญพระเจ้าสูงสุดของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงครอบครองฟ้าและสวรรค์เราขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเมื่อเรายกเสียงขึ้นสรรเสริญพระองค์ขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ที่เราได้เข้ามานมัสการพระองค์ด้วยกัน ขอบพระคุณพระองค์ในองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตอยู่ของพระองค์เสมอนะครับผมก็เชื่อเช่นนั้นนะครับพี่น้องใครเชื่อว่าพระเจ้าเราสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าบอกอาเมนมาหน่อยดีไหมครับ นะฮะพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเราเสมอครับขอถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการครับ